สวัสดีนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือผัก กวางตุ้งฮ่องเต้พี่น้อง Yaisom เพาะไว้ ได้ประมาณ10 วันแล้วนะคะพี่น้อง แถวนี้บางๆ เม็ดเบิด <laughs> เม็ดพันเบิดพอดีเนาะ 3 แถว 4 แถวสุดท้าย นี่ Yaisom ชอบกินผักกวางตุ้ง กวางตุ้งอย่างกับหมักเบิดพี่น้อง อันนี้ลองเบิ่งนี่ จิ้มจิ้มใส่ถุงดำไว้ 1 ต้น ดูกระเจี๊ยบเขียว Yaisom งามตามลำดับ <laughs> ลูกอ่อนๆ ใหญ่บ่ทันเด้พี่น้องเอ้ย Yaisom กินเด้ นี่ กินสดก็ได้นี่ค่อยๆกินไป เพราะว่าเขาเป็นอย่างเนืดๆเนาะ ก็กินยากอยู่บางคนก็ชอบกินนี่ แต่ก็บ่เป็นอันตรายเนาะ ของดีเขามีไว้ในสวน สวยงามตามลำดับพี่น้องเอ้ย ดินโคกเนาะ ส่วนเมล็ดพันธุ์ผักกวางตุ้งกินต้นนี่ เก็บไว้ เพี้ยก็มีตรงยอดเขาเนี่ย เพี้ยอ่อน แต่บ่เป็นหยังเขาติดลูกแบบนี้แล้วนี่ เก็บไว้ได้ โอ้โห ตัวเริ่มเทิมเลยเนี่ย มุมนี้ มุมนี้ มะเขือก็มีแต่ดอก ขึ้นช่ายก็เด็ดกินใบเรื่อยๆนะคะ ด้านนี้ ผักบุ้ง ปลูกไว้พี่น้อง นี่ด้านนี้เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ ผักชีหอมพันธุ์ต้นใหญ่นี่ ผักชีหอมใหญ่พี่น้อง เก็บเอาเม็ดพันธุ์นี่ เฮากะรดน้ำไว้เนาะ นี่เก็บเอาเมล็ดพันธุ์นี่ กวางตุ้งกินต้น กวางตุ้งกินต้นกินใบนั่นแหละเนาะพี่น้อง แบบนี้นี่ เก็บเอาเมล็ดพันธุ์นี่ สวยงามพี่น้องดอกอะ กำลังติดลูกนี่น้อยหลาย ต้นนั้นด้วย อันนี้ก็คือขึ้นช่ายที่ญาติแบ่งให้พี่น้อง @Yaisom แยกปลูกไว้เนาะ งามแล้วพี่น้องเลย นี่ ผักชีหอมก็เริ่มใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องกำลังงามนี่ ปลูกไว้6แถว ต้นแมงลัก อันนี้ก็เก็บเอาเมล็ดพันธุ์ ผักชีลาว ช่วงตอนกลางเว้นพี่น้องเอ้ย นี่ จังสิมี มิม ผึ้งมิมน้อยนะมาตอมเต็มนึงยามกลางเว้น สวยงาม ปลูกผักแล้วก็ได้เก็บเม็ดพันธุ์ใบพี่น้องปีต่อไปจังบริซื้อเนาะแบ่งให้ญาติญาติปลูกด้วยนี่ อันนี้หอมเลย @Yaisom อันนี้พี่น้อง ด้านโน้นก็สาระแหน่ผักแพรว นี่มะเขือเทศโรงงานที่ @Yaisom ถ่ายให้ดู ลูกกำลังใส กำลังเริ่มสีเหิมเลยพี่น้อง โอ้ย อันนี้คือบ่ได้พ่นสารเคมีเลยได้พี่น้อง นี่ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ